จานพรุ่งนี้สอนอะไรอ่ะ
อะไรวะ
พรุ่งนี้สอนอะไรพรุ่งนี้สอนวิชาอะไร
วิชาเริมหรือวิชาเรา
ฉันรักเธอ
ห้องสามแม่งป๊อตวะ
นะ
เฮ้ย
แล้วห้องอะไรวะ
ว่าเราอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยในห้อง
แล้วห้องเปล่า
เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้
คืนนี้ก่อนทำไมพระอาทิตย์ออกวะ
ไอคิวบอกว่าคืนนี้
ฉัน
อีคิวจะบอกเลยว่า กูได้หลายครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ โอ้ยเหี้ย
กูเมา
เอ้ย
มึงเอามาลายไปเลยไอ้สัส
เอากูหัวหน้ากับเราหัวหน้าทำไมอ่ะ
ใครเป็นหัวหน้าห้องวะ
ไม่ลองหัวหน้ามันจะเมื่อไหร่
กูหัวหน้าห้องตอนมห้ามึงหัวหน้าห้องตอนมหกกูโดนปลดกูยอมรับกูโดนปลดเพราะกูเป็นตุ๊ด
หรอ เหรอ
เจ็บปะ
สุดยอดเลย
อะไรอะไรคือสุดยอด
ต้ม
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอกูขอเป็นคนกูขอเป็นคนซดให้มึงได้ปะกูขอเป็นคน
มันยังดีที่ไม่ได้จับช้อนที่ตรงตรงคน
สุดยอด
อาร์ตขอแก้วหนึ่งดิ
มันต้องพูด อะไรนะ
ขอแก้วหนึ่งดิ
อะไรขอแก้วหนึ่ง
ไม่ใช่ขอให้มึงกินนะแก้วหนึ่งดิ
นะฮะ
ขอให้มึงกินเนี่ยแก้วนี้เจ้าบ่าว
เออจะบอกขอ
เออ
เจะบ่าวขอเนี่ย
เอาแล้วเดี๋ยวยาวอ่ะ
พอพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เหี้ยพวกมึงดู
กรุณาดูหน้าเจ้าสาวนิดนึง
กูมีหน้าเราไอ้เหี้ยทองตกเอาตกเอาแต่ราคาโรงงาน
ขอมันขอมัน ฮัลโหล
ตุลานี่ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยพวกมึง
ฮัลโหลสิริจันทสิงห์พูดให้เลย
พันลบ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 
พันลบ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 
เพราะอะไรถึงเรียกกูคนแรก
เพื่อแต่งงาน
พันลบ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 
ลบพัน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 ลบมันต้องอย่างนี้สิ
ต้องยังไงอย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้สิมึงจะดูดิอย่าง
มันต้องอย่างนี้ ยัง
น้องมันอ่ะน้องมันอ่ะเรียกเร็วเรียกเลยคน
นี้สิ ใครนะ
คนวัดคนวัด
พลวัตพลวัตพลวัต
คนวัดคนวัด
ไอเป็ดไอเป็ด
ไอแมนไอแมนไอแมน
เข้าน้ำ
ว่าเปลี่ยนชื่อ ทีละ ทีละ ทีละ
เสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง
เฮ้ยมึงก็ฟังวันเนี่ยทีละทีละทีละ
คิว คิว มึงก็เล่นใกล้ๆตัวมึงก่อนนั่งนิ่งๆน่ะ
ห้องสามห้อง
เฮ้ย
ห้องสาม
สามห้องสามห้องสามห้องสาม
ว่ากูย้ายห้องมา ก็บอกว่าก้อยบอกว่าเรียนห้องทิ้ง
ฉันยังยังขอร้องโอ้อย่างนี้แหละ
เอาฟ้าฟ้าเอาไหม
ห้องสิบห้าไงห้องสิบห้า
ห้องสิบห้า.